แกฉันเหนื่อยมากเลยอ่ะทุกคน อ่ะ โอเคไหม หล่อนะ
ตื่นหรือยังจิน จินตื่นหรือยัง ตื่นหรือยังชมว่าหล่อแบบ หล่อมากอะวันเนี้ย หล่อมาก ใส่แมสนะห้ามถอด ไม่เห็นหน้าเลย
เย้
ให้ เจนเบสพาเบสครับ อ่า ใช่หันหน้าเขานี่ยืนตรงบันไดไหมเบสยืนตรงบันไดไหมแสงมันรับ
บันไดเบส
คุยอันโอเค ขออนุญาตนะครับทุกคนขออนุญาตนะครับทุกคนขออนุญาตนะฮะ โอเค ตัวจริงสวยมากเบสหล่อมากจริงก็หล่อมากนะครับทุกคนโอเคโอเคพี่แซมมาโทษทีฮะโอ้โทษ
มาถึงพร้อมกัน
โอ้ ฮะ โอ้ น่ารักมากนี่ กล้องสดเลยนะครับผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยนะ
3 2
สดเลยนะครับ
1 2
น่ารักมากแต่งตัวชิลมากขุยอันวันนี้
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ดีนะเนี่ยตะวันไม่ค่ำก่อน หล่อเลยเบสก็โคตรหล่อนะครับขุยอันยังสวย
สวยออร่ามาก
แต่ผมปรับแสง
ขาวมาก ใส่ชุดขาว
มาด้วยกันทั้งคู่
ใหญ่เลยทีนี้ ออร่ามากครับ ดาราท่านหนึ่ง จินนี่จินนะครับ
ให้น้องวิด้วยนะครับสี่คน
สวย จินขยับมา โอเค ขุยอันมาก
3 2โอเค
สวยมากสวยมากสวยมาก
กล้องสดครับ สวย สดครับ สวย สวยจริงๆสวย อันเฮียเลย สวยคู่เลย จิน แม่น้องจินนะ
นะทุกคนแป๊บนึงนะ เพราะว่าเขายืนห่างกัน เขายืนห่างกันไปนิดนึงโอเคโอเคได้กันละใกล้ละ นีออนมากใช่ไหม เอ็มมูสวัสดีครับ เจนิต้าเพมา
แต่มิเตอร์เปิดเพลง
เอกมาเอกมา สวยมากสวยมากครับเรายังขนาดเราเห็นบ่อยเรายังรู้สึกว่าสวยมาก เอ้ย นี่ครับ ที่เขายืนห่างกันก็เลยแบบเฟรม ครับ แล้วข้างหน้าข้างหน้านิดนึงนะครับออฟออฟข้างหน้านิดนึงนะครับใช่ใช่ ครับ
นั่งนั่งนั่ง
ใช่ ข่าวอะไรวันนั้นใช่ไหมคือเขายืนห่างกันระหว่างน้องจินนะครับผมก็เลยพยายามโฟกัสแบบ ผมพยายามเลยโฟกัสนะครับ ใช่ใช่ จิน ฮะ จิน <laughs> อ๋อมาด้วยโอ้เราพอมาด้วย โอ้แฟนคลับขุยอัน มาตอนไหนวะเนี่ย ไม่ได้ติดต่อต้องมัวแต่ไลฟ์สดอยู่ โอ้ขออนุญาตนะครับใช่
Together, in together.
จริงด้วยนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับแป๊บนึงนะแวะมานิดนึงในขณะที่เบสถ่ายรูปกับ FC อยู่
คุณได้ช็อตแล้วใช่ไหม
เพื่อน Say hi เอโม
ตัวนิดหน่อย
เบสเข้ากล้องด้วยเบสเข้ากล้องด้วย
เออ
โฟกัส
ครับอ่ะ
ตั้มมานี่
อ่ะ
โอเค
อ่ะ
โอเค โอเค เนี่ย
โอ้
ฝั่งนู้นมันทำแสง มีแสงเออนะ
สวย
ถ่ายเยอะถ่ายเยอะฝากพี่จ้าเอด้วยฮะ
น้องถ่ายกับพี่จินแล้ว เดี๋ยว
ดู เขายืนห่างกันนิดนึง
นางในฝันของเบส เนาะ ผิวคือออร่ามากเลยอ่ะพี่ดูดูมือผมกับผิว ดูมือผมกับผิวน้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหาให้
อันนั้นที่น้องใช้คือพัดลมคล้องคอนะครับ พัดอันนั้นเป็นพัดลม จริง ร้อนมาก
เบส
พี่พงษ์เอาพี่พงษ์ พี่พงษ์
เอ๊เจอกันแล้วเจอกันแล้ว
เขาเจอกันแล้วครับเขาเจอกันแล้ว
ตอนนี้จินกำลังถ่ายรูปกับ FC อยู่นะเดี๋ยวผมหาจังหวะเวลาไปให้น้องทักทายนะครับ
เขาเจอกันแล้ว
โอเคนะครับ
น่ารักนี่ได้
เปิดแล้วไม่ปิดด้วยเรื่องของเรื่อง เปิดแล้วไม่ปิดด้วย ไอไลค์คูเบอร์
โอเค เบส เบส
เบสหายไป เดี๋ยวพาไปดูจินนะครับ
มูอินทูไนท์ มูอินทูไนท์
จิน อันนี้จินนะครับ ตัวเล็กน่ารักครับ กล้องคุณออฟชัดมากขอบคุณครับ อันนี้น้องจินนะครับ นั่น หล่อ จินหล่อ
เซ็บ
พี่เดี๋ยวไปถ่ายครับเดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวถ่ายจินด้วยนะเผื่อแม่ๆที่เขารอจินอยู่นะครับ ทุกคนแคปไปได้เลยครับ แคปไปลงช่องได้เลยเพราะว่า ชัดๆแบบนี้หายากครับ จินมาเนี่ยครับนี่จินมอธุรกิจครับ
หนูไม่ได้ถ่ายค่ะพี่ไปถ่ายเลย
ครับ
ก็หนูคัดวิดีโอให้
อย่าลืมส่งกุหลาบคนละหนึ่งดอกเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับ ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ หวังว่าพวกคุณจะได้ดูชัดๆนะครับ คลิปชัดๆหล่อๆสวยๆของน้องๆนะครับ คนละดอกพอครับไม่ต้องมาให้มาเยอะครับเดี๋ยวผมรวย
ชี้เข้าไปพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูค่อยถ่ายไอ้วันน้องกลับหนูให้ถ่าย เรื่อยเริ่มเขินแล้ว
น่ารักนะ
สาวๆที่จินเจอก็คือสาวๆหน้าเดิมๆนะคะ
โทษนะครับ ขอโทษนะครับ เดี๋ยวไปหาน้องขุยอันนะครับใจเย็นนะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
น้องมาคนเดียว
น้องให้ต้องจินด้วยเดี๋ยว ชาลีกลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้ว ไปเดี๋ยวพาไปหาขุยอันครับจินน่ารักใช่ ไปหาขุยอันครับ ไปด้วยกันเนี่ย ไปครับ มาครับมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จ๋า
โทษนะครับ
ตามไปไหนอะฉันเหนื่อยแล้วแกก็
อ่ะโอ้ อันนี้แสงไฟมันเหลืองนะครับ
หนูเหนื่อยมากนะ
เปิดไฟเหลืองให้
อ้าว
โอเคครับ
สวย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 
สองคนสองคนหน่อยชุดนี้ นี่
เบสหล่อมาก วันนี้เบสหล่อมาก
ให้น้องไปก่อนให้น้องไปก่อน
งานรับปริญญาเบสครับ
ไม่บอกจริงกันนะ หล่อมาก ช่วย
ธุรกิจบัณฑิตค่ะ
1 2 3 1 2 3โอเคครับ จินเข้าไปด้วย3 คน
นี่มันมาด CEO ชัดๆเลยอาจินมา
ตอนแรกก็ไม่ร้อนเลย
เบสใช่ไหมเนี่ย ใช่ เบสร่างทองครับวันนี้ นี่เบสร่างทอง
เดี๋ยวเราจะถามมันว่าอยู่ไลฟ์บอล ไลฟ์นะ
สวยกล้องรุ่นนั้น16 Pro Max ครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะไปงานดีๆด้วยนะครับ รอใครจะไปกับผมติดตามได้เลยนะครับ meeting ดีๆนะ อันนี้งานรับปริญญาเบสครับ แต่ว่าเดี๋ยวจบจากนี้ผมจะไปงาน meeting ดีๆต่อนะครับ
อีฮาร์ด
น้องใช้พัดลมคล้องคออยู่ครับ ไม่ต้องห่วง
ง่ายก็ไม่เหมือนคนอื่นเลย
เนี่ยที่คล้องคอน้องอยู่คือพัดลมนะครับ
สวยนะ สวยล่ะ สวยล่ะสวยล่ะ
สวย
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 โอ้ย
เอาซีนคลิปให้ครับ
ฟางสวยไหม เขาฟาง เขาฟาง
ออฟ
Yeah.
ไหมเขาฟ้างอ่ะ
You remember? Amber.
แอมเบอร์
Yeah.
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ ดู ฉัน
<laughs> อะไรพวกคุณ เปล่านะ
จินไหม
อะไรนะ
เอาจิน ให้จิน
อี
เอาจินไปถ่ายด้วยไหม
ขิง ได้คลิปไปขิงพวกคุณอีกแล้ว <laughs> ทุกงานเลย เกินไป
ลืมสาว ไม่เมื่อกี้หนูบอกว่าเขาฟางไงนางอาจจะแบบ
เดี๋ยว ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
งงว่าใครคือเขาฟางอะไรเงี้ยแต่ถ้าบอกว่าแอมเบอร์อะนางอะน่าจะจำได้ค่ะ
ไม่ได้ ฉัน
สวยมาก นี่ ขยับได้นะแม่เป็นคลิปด้วยจะได้น่ารัก
อิจฉาพี่ออฟ
กอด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 
กอดเออ
โอเคน่ารัก
น่ารัก
เป่าให้เว้ยน่ารักน่ารัก
อันนี้คือ
FC
เกรด
น้องเกรซนี่คือคุณแม่เขาปลื้มขุยอันเป็นพิเศษด้วยนะครับคุณแม่น้องเกรซ
ขิง
เกรซมองตรงๆ
ผมว่ามีคนเอาลงแล้วล่ะลงฝากขิงแทนผมด้วยนะครับ ฝากหมั่นไส้ผมทีนะครับ เอาไปลงเหรอหมั่นไส้ว่ะ บอกเลย
เกรซ
แคปชั่นหมั่นไส้ออฟว่ะ
ถ่ายฝากให้แม่ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหาจินนะครับทุกคนเดี๋ยวให้จินมาทักทาย
ว่าตรงออฟ
ส่วนตัวกับคน
ชาลีมาแล้วมาแล้วรอบเช้าครับ มิตรภาพโคตรดีเลยค่ะ ใช่น่ารัก ใจเย็นเนาะใจเย็น
ต้องชงคำถามให้เขา
ไหนก่อนแบน
สวยมาก
มากุหลาบมาคนละหนึ่งดอกก่อนแบนนะครับมา เอาให้เป้าแตกไปเลยครับมา
นอกใจโมนาแล้ว น่ารักมากครับ
เอาให้แตกไปเลยครับ
ออร่ามาก เดี๋ยวผมจะไปหาจินนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปทุกคน
พี่จิหลิวยิ้มไม่ดูดิดูพี่จิหลิวแกยิ้มอ่ะแกไม่รู้ตัวว่าแกยิ้มค้างอ่ะ
แบน เออเนาะเออผมพิเศษจริงนะเนี่ย พิเศษจริง
ผมถ่าย
เออพี่ต้อมนะพี่ต้อม แบดแบดแบด ดูพี่ต้อมพี่ต้อมอ่ะ เออพี่ต้อมก็ได้อยู่
ฝากแคปให้พี่
คือใครเป็นน้อง host TikTok ชื่อดัง โนหนึ่งในเซิร์ฟไทยครับ
สวยมาก
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ
มองดูหน้าใกล้อ่ะ
นี่เป็น TikToker โนหนึ่งของเซิร์ฟไทยนะครับ
วันนี้มาแบบ เมื่อกี้มาไปดูจ้องดูหน้าก็ใสเลย
โคตรใสเลย
นะครับเดี๋ยวพี่ไล่ตัดคลิปพวกหนูให้มีในนี้หมด ปาแบงค์นะครับวันนี้
อ๋อเอาบ็อกเซอร์
เบสไปห้องน้ำครับเบสไปห้องน้ำ นี่บ็อกเซอร์จากด้อมไม่ตกกะปินะนี่บ็อกเซอร์จากด้อมไม่ตกกะปิน่ารักมาก
คนออฟพิเศษตลอด
นะครับโอ้โห เดี๋ยวผมไปพาไปหาจินให้นะครับ
สวยมากใช่ครับ นางฟ้า
ให้เราบอกนี้น่ารัก
ทุกคนรอดูนี่รอดูนี่
ให้น้องกลางให้ดูหน่อย
น้องกลาง
นะเจนิต้าครับนะเจนกลางให้ดูหน่อยครับโอเค โชว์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 นี่
ทุกคนไปซูมเอานะ
น่ารักยิ้มยิ้ม smile smile น่ารักมากครับโอเค thank you
โอ้คนเดียวเสียใจ
นะครับเดี๋ยวฝากไว้กับพี่จานนะฮะ คนนี้เก็บอันนั้นเลยเก็บ
เอ้
โอเค
ยน่ารักพี่แดม
พี่แจนน่ารักนะครับ
ใกล้ๆสวยมากใช่ คืนนี้ขอแบนต้อมกับออฟนะเอ้า มันจะแบนอะไรพวกผมเนี่ย เอ้ พี่แจน อ้าว ยิ้มแก้มแตกโอบคนเดียวอิจฉา น้องไหว้ทุกคนน่ารักมากใช่ น้องไหว้ทุกคนน่ารักมากครับใช่เลย
เบสทำฉากที่โดนแย่งใน MV ที่โดนแย่งใน MV อ่ะ ที่โดนแย่งทำใน MV มาดิ ที่โดนแย่งใน MV อ่ะจะได้เป็นพระเอก MV
เออ
มานี่มานี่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 
ครับ
โดนแย่งใน MV โดนแย่ง ได้ทำแล้วได้ทำแล้ว
อ่า
ครับ
โทษนะครับ
ครับ
เราเบสไม่ไหวแล้ว
พี่เจมส์สวัสดีครับ
อ่า
ดีใจมากๆครับพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรับปริญญาอีกที
พอแล้ว
<laughs> พอแล้ว
โอ้ยขอบคุณจากกล่องแม่เบนด้วยนะครับเบสหล่อมากเบสหล่อมากนะ เบส say hi อีกรอบหนึ่งนิ่งๆหล่อๆเท่ๆนะครับทุกคนจะได้เอา footage ไปลงนะฮะเท่ๆเลย นี่
สวัสดีครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาแล้วก็แบบมาร่วมแสดงความยินดี ก็ ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณพี่แน็กมากครับ
อ้าวมีอีกช็อตหนึ่งให้อิจฉานะ
รู้จักผมด้วย
มีอีกช็อตหนึ่ง
ว่า ช่วยแบบว่า support แล้วก็ คนน่ารักแบบนี้อยากขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปก็ขอบคุณทุกคนมากๆก็
น่ารัก
อยากน่ารักขอบคุณพี่ๆทุกคนที่น่ารักน่ารัก ขอบคุณมากๆนะครับ
นี่ขอบคุณมากเช่นกันครับน้องเบสขอบคุณมากเช่นกันอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรวมข้างหลังนี่เลยจบเลย
จินจินจิน
มา
จิน
พี่เจมส์ขอบคุณครับ เอามามา
พี่เอนี่แบบโฟกัสแบบน่ารักนะเนี่ยพี่เอรักของเขาเนี่ย
มามามา
พี่เอโดนตกพี่เอโดนตก พี่เอโดนตกโอเค พี่เอเข้าไปแล้ว ป่าแบงค์เข้าไปทุกคนเข้าไปอ่ะ อ๋อเข้าไปเร็ว เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับโอเคโอเค โอเค แป๊บนึงนะครับ นะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ นะแป๊บนึงนะ โอเค นะโอเค
3 2 1 เฮโอเค 3 2 1 เฮ
ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจขอบคุณครับ
พี่พงษ์น่ารักทุกคน
ไปครับ
จินไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่ จินไม่เจออยู่นี่ขอโทษจินเบสยืนบัง มองเมื่อกี้หาจินไม่เจออ๋ออยู่ข้างหน้าเบส ออร่าใช่ครับออร่าเดี๋ยวให้ดูพี่หลิวกับขุยอันนะ เดี๋ยวให้ดู อ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องมาคิดให้แล้ว
สวยสวย ใช่
เธอขุยอันขาวมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวดิให้เขาถ่ายก่อน
อ่ะ
พ่อพงไปไหนวะ
พี่ยุ้ยหันมานี่เราจะได้เอาเข้ากล้องด้วยจะได้คิดด้วย
ไม่พี่ยุ้ยต้องมาอยู่นู้น
พี่ยุ้ยโอเค
พี่เยี่ยมเยี่ยมแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวช่วยถ่ายพี่ยุ้ยเอาไหม
หนึ่งสอง
พี่ยุ้ยถ่ายไหมครับ
เมื่อกี้ถ่ายเมื่อกี้แต่ไม่รู้อยู่กล้องไหน
ไม่เป็นไร
หนึ่งสองสาม
พี่ยุ้ยถ่ายไหม
สวยสวย
โอ้มันย้อนแสง
เดี๋ยวขอเซลฟี่น้องดีกว่า
ได้
มา
ได้
ไม่เดี๋ยวพี่เซลฟี่
อ๋อ
ตรงไหน
ตัวหอมมากจริง
อ่ะ เขาชุดเดียวกันเลยอ่ะ เอ้ย ชุดสีชุดขาวทั้งเหมือนกันเลย ชุดขาวเหมือนกันเลยอ่ะ ไปหานะ Gentle Woman นะ รุ่นเนี้ยที่น้องใช้ เดี๋ยวผมเอามาปักตะกร้า Gentle Woman อ่า น่ารัก FC ให้น้องมา อ๋อ น่ารักนะ ใช้ของที่ FC ให้ด้วย
อันนี้ไงอันนี้ไงทำอะไร
ทุกคนโดนตกมานะเพราะเจอกับตัวจริงนะครับ
ใช่
เนาะ
ครับ
โดนตกทุกคนแล้ว
เอาคุ้มค่ารถมาจากบ้านเลยนะ
โอเค ถ้าเธอควงฉันจะเธอมา One two one two thank you ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
มีช่องตรงกลางแล้ว มีช่องตรงกลาง
มีช่องตรงกลางแล้วอ้าว
ได้หรือยัง
อ๋อโอเคโอเค
หนึ่งสอง
อันนี้คือแสงจากไฟล้วนๆ
One two
อันนี้ใช่ อันนี้เป็นแสงจากไฟนะครับ
One two ค่ะเอากล้องเดียวกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม one ชิดๆเลยค่ะ ชิดๆเลยค่ะหนึ่งสอง
พี่โจ้ จัดคิวจัดคิวให้
หลิวโดนตกอยู่ตอนนี้ให้หลิวก่อน
เร็วพี่เร็วโดนแล้ว
ผมโดนตกที่สนามบินเลย
พี่เร็วโดนแล้ว
โอเค
เดี๋ยวก่อนไหม โอเค
ออร่าเข้าไป
สวย อะไร พี่แจง
โจโจเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนเพื่อนเพื่อน take a photo yeah จินจินจินโอเค ครับ รีบๆเลยนะครับทุกคนจะได้ซีนไวๆเลยพี่โจไม่ต้องเกรงใจกันนะครับเดี๋ยวไม่ได้รูปกันโอเคไปโจมา โอเค นะครับถ่ายได้เลยนะครับเพราะว่า เอานะครับแป๊บนึงนะครับทุกคนพี่กล้องพี่โจ1 2 3พี่โจกล้องนี้นะกล้องพี่โจนะ โอเค
เอาทุกคนแคป
โอเค โอเคพี่โจครับโอเคขอบคุณครับไป นาเบสอยู่ไหนอะไรยังไงครับ
ขอบคุณครับว้าย มัวอย่ามัวแต่ชื่นชมครับกดใจกันเยอะๆครับ
ใช่
กดใจกันเยอะๆอย่ามัวแต่มือนิ่งครับมา
ขอบคุณมากเลยใช่ใช่
อย่ามัวแต่มือนิ่งครับกดหัวใจนะครับ
ฝนตกหมดอ่ะวันนี้นะฮะทั้งจินแล้วก็อะไรด้วย
มา จัดไปครับ
จีนน่ารักน่ารักนะครับเพื่อนจินแล้วก็เป่าพัดลมให้กับ
หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับ
น้อง
หวังว่าทุกคนจะได้ภาพและคลิปสวยๆไปลงช่องนะครับ
ใช่
เอามา
มาขอให้แม่ทำคอนเทนต์นะ
อ๋อแม่ให้แม่ทำคอนเทนต์
จินจินจินด้วยแม่
อ๋อ
เอาจินแม่เอาจินไปด้วยไหมเออจินจินแม่เออ
เอา
ขยับ
เขาทำคอนเทนต์นะครับ
โอเค อาจารย์นิต้า ขอพื้นที่นิดนึงฮะโอเค
อ่า
จินตนาการเดี๋ยวไปใส่เพลงที่หลัง
เราทำคลิปนะครับ ทีหนึ่ง
<laughs> ก็ถ่าย มันแนวตั้ง โอเคสองนะ ยังต่อ ต่อต่อ ต่อต่อโยกโยก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับรอหนูที่คูบอลนะฮะ นะครับ
ทุกคนช่วยกันไปปั่นวิวนะครับให้ถึง2 ล้านนะ2 ล้านผมก็รออยู่นะผมรอทำคอนเทนต์2 ล้านอยู่นะครับ
เหนื่อยแต่สนุกมากเลย
<laughs> เออ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆของขวัญทุกๆชิ้นเลยนะครับขอบคุณมากครับ
แม่ขอบคุณครับ อยู่กับเจนิต้า
สวย